Mazda BT-50 นะครับแคปยกสูงคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับ 589,000 บาทนะครับซื้อสดลูกค้าบอกว่าคุ้มแน่นอนซื้อผ่อนดาว 5% นะครับลูกค้าบอกว่าไม่คุ้ม ผมเองก็บอกว่าไม่คุ้มเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อยังไงถึงจะคุ้มนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเปิดให้หมดนะครับทุกแคมเปญนะครับว่า ซื้อตัวไหนนะครับจะคุ้มกว่าซื้อแบบไหนนะครับจะได้ราคาแบบ สุดคุ้มนะครับ ลูกค้าดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ ผมมั่นใจ 1,000,000% นะครับว่าลูกค้านี่ตัดสินใจได้แน่นอนนะครับคลิปนี้ต้องดู
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting.
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ พบกับผมนะครับบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูม Mazda TT ศรีสะเกษ หาง่ายครับโดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาวติดกับถนนใหญ่เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างวิกซีนั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวรถนะครับจะมานำเสนอขายแคมเปญนะครับวันนี้นะครับหลังจากนะครับที่มีลูกค้านะครับโทรเข้ามานะครับหลายร้อยสายนะครับว่า ทำไมดาวแบบนี้นะครับค่างวดสูงจังดอกเบี้ยแพงจังนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยทำแคมเปญพิเศษขึ้นมานะครับ แคมเปญตัวนี้เลยนะครับ ดาว 20% นะครับกับดาว 25% นะครับ ผมคิดว่านะครับเป็นแคมเปญนะครับที่ดีที่สุดนะครับในเงื่อนไขนี้นะครับ ทำไมนะครับแคมเปญตัวนี้นะครับ ถึงเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดนะครับก็เพราะว่านะครับไม่มีแคมเปญตัวไหนนะครับหักล้างเขาได้นะครับ ทำไมถึงหักล้างไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเปรียบเทียบไม่เห็นเลยนะครับ สมมตินะครับลูกค้านะครับซื้อรถคันนี้นะครับราคา 589,000 บาทนะครับลูกค้าดาว 5% นะครับตัวนี้เนาะ ถ้าดาว 5% นะครับมันจะผ่อนได้แค่72งวดนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรุ่น S นะครับเปรียบเทียบกันนะครับรับรถใกล้เคียงกันนะครับ ดาว สกอร์ 5% นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับค่างวดไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าลูกค้าจะดาว 5% นะครับในราคาที่เขาลดแล้วนะครับแนะนำให้ลูกค้านะครับเอารุ่น S หรือว่ากระบะ4ประตูไปเลยนะครับอันนี้ลูกค้าจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าค่างวดไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แคมเปญตัวใหม่นี้ออกมานะครับเขาจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ดาวในสกอร์ 20% 25% นะครับ ในแคมเปญนะครับ 20% 25% นะครับเขาก็มีดอกเบี้ยนะครับที่แถมประกันและก็ไม่แถมประกันนะครับ แล้วดอกเบี้ยตัวไหนนะครับจะถูกกว่าจะคุ้มกว่านะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นกันจะๆนะครับราคารถนะครับ589นะครับตัวนี้นะครับดาวในสกอร์ 25% นะครับดอกเบี้ยที่แถมประกันกับไม่แถมประกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ก็แน่นอนนะครับดอกเบี้ยตัวไหนถูกกว่าค่างวดตัวนั้นก็ถูกกว่าแน่นอนนะครับในสกอร์ดาว 25% นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบนะครับในเงื่อนไขที่2นะครับลงมานะครับ ใช้เงินรับรถเท่ากันนะครับ อันนั้นจะรวมค่าประกันเข้าไปด้วยนะครับใช้เงินรับรถเท่ากันนะครับ แต่ว่านะครับดอกเบี้ยที่มีประกันนะครับ เขาก็ไม่ได้ซื้อประกันเพิ่มนะครับก็ขยับเงินดาวให้เขาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเป็น 28% โดยประมาณนะครับใช้เงินรับรถเท่ากันนะครับ ตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับเมื่อลูกค้านะครับดาวมากกว่า 25% นะครับดอกเบี้ยจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ10 สตางค์และก็ดาวนะครับ 30% ถึง 35% นะครับดอกเบี้ยจะปรับขึ้นนะครับ20 สตางค์ 35% ถึง 40% นะครับดอกเบี้ยจะปรับขึ้นนะครับ30 สตางค์แล้วก็ 40% ขึ้นไปนะครับ ดอกเบี้ยจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ40 สตางค์นั่นเองนะครับ ทีนี้จะเริ่มไม่คุ้มแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตามแคมเปญนะครับ ถึงแม้ดอกเบี้ยนะครับจะปรับขึ้นเพียง10 สตางค์นะครับ แต่ว่าใช้เงินรับรถเท่ากันนะครับค่างวดก็ยังถูกกว่าดอกเบี้ยที่ไม่มีประกัน นะครับ จะคุ้มกว่านะครับ จะเห็นได้ว่านะครับถ้าราดาวรถนะครับในสกอร์ 30% ขึ้นไปนะครับแนะนำให้ลูกค้าซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งเองนะครับจะเป็นดอกเบี้ยที่ไม่มีประกันอันนั้นจะคุ้มกว่าเพราะว่าดอกเบี้ยเขาจะตายตัวเขาจะไม่ปรับขึ้นนะครับเหมือนดอกเบี้ยที่แถมประกันนะครับอันนั้นจะคุ้มกว่า นะครับ ดาวบ้างกว่า 30% ก็คือซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งเอง นะครับ จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกแต่ถ้าว่านะครับดาว 20% 25% นะครับก็คือแคมเปญที่ผมทำให้เลยนะครับ ดอกเบี้ยแถมประกัน นะครับอันนี้จะถูกกว่าเพราะว่า มันคุ้มกว่านั่นเองนะครับ เซลล์ธงนะครับดาวเยอะขนาดนี้นะครับใช้เงินเยอะขนาดนี้นะครับ ผมไม่มีเงินดาวขนาดนั้นหรอกนะครับ ผมก็ยังมีแคมเปญสุดพิเศษนะครับแคมเปญสุดฮิตนะครับฟรีดาวนะครับก็จะเป็นแคมเปญตัวเก่าอยู่นะครับราคาตัวเก่า ส่วนลดเป็นเงินดาวนะครับฟรีดาวตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับถึงท็อปสุดเลยนะครับฟรีดาวได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับ Mazda BT-50 นะครับ แคมเปญสุดฮิตนะครับแคมเปญตัวนี้นะครับสามารถฟรีดาวได้เหมือนเดิมนะครับ ผมเปิดแคมเปญออกหมดขนาดนี้นะครับอาจจะมีหลายที่นะครับย้ำราคาใส่ผมนะครับอาจจะมีลูกค้านะครับโทรเข้ามาบอกว่าเซลธงที่อื่นก็ให้ส่วนลด เพิ่มอีก 3-4 พันนะครับเซลธงลดให้ได้ไหมนะครับ ถ้าลดให้ได้นะครับผมก็ลดให้ได้นะครับแต่ถ้าลดให้ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ขายเลยนะครับเพราะว่าผมเน้นคุณภาพของงานเป็นหลักนะครับ เน้นย้ำนะครับเน้นคุณภาพของงานเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับลูกค้าซื้อรถไปนะครับ 3-4 ปีข้างหน้า5 ปีข้างหน้านะครับ ฟิล์มอาจจะพองหรือลอกได้นะครับรถอาจจะไม่เงาวาวนะครับ แต่ถ้าซื้อกับผมไปนะครับ 4-5 ปีข้างหน้านะครับรถคันนี้นะครับก็ยังเหมือนรถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับวาวฟิล์มก็ไม่ลอกไม่พองนะครับ วันนั้นเนี่ยครับลูกค้าจะนึกถึงคำที่ผมพูดในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ลูกค้าหลายท่านนะครับตัดสินใจซื้อรถได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ที่น่ารักนะครับทุกๆท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองกัน ทุกๆท่านเลยนะครับ วาจาใดนะครับที่กล่าวไปไม่ถูกต้องวาจาใดนะครับที่กล่าวไปไม่สุภาพนะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับก็ขออภัยนะครับไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ